ครับมื้อนี้พามาเบิ่งอ่า Mazda Protege นะครับรถเก๋ง อ่ารู้สึกว่า อ่า ตกหลุมดัง แท็ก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  น่ารำคาญนะครับเสียงดังรำคาญ แล้วก็ รู้สึกว่า อ่าเวลาเลี้ยว เวลาหักเลี้ยว อ่าเสียงดัง ปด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 คล้ายๆว่าเพลาขับนะครับนะนั่นคือของ เป็นอาการ อ่าเริ่มสิเสียของ อ่าการทำงานของเพลาขับ นี่เป็น Mazda นะนี่เครื่องครับ Mazda Protege นะครับ มื้อนี้อยู่บ้านซื่อๆครับก็เลย อ่า ลองซ่อมเบิ่ง นะ เกิดจากหยังครับไปเบิ่งกันนะฮะ อ่า ลักษณะของ อ่าเสียงดังเวลาตกหลุมนะครับน่าจะเกิดจาก อ่านะขา อ่า ดุมเบรกนะ ขาจับดุมเบรกรู้สึกว่าสิหลวม ก็คือ ตัวนี้นะครับนะ สองหูนี่ ครับ แล้วก็อาจจะมีแกนตัวนี้ครับนี่แกนสองแกนนี่ นี่นะครับนี่ที่เขาหูสองหู ดูซิว่าสิหลมเวลาตกหลุมแล้วก็สิทำให้ มันสั่นกระแทก แทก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 นะ เข้าถึงห้องโดยสารเป็นที่รำคาญนะครับนั่นก็คือปัญหา สองก็คือเวลาเลี้ยว เวลาเลี้ยวครับหักเลี้ยวสุดนี่ครับหักพวงมาลัยสุดนี่รู้สึกว่าสิดัง ปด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 คาดว่าสิเป็นตัว อ่าลูกปืนนะฮะ อ่าสิมีสี่จุดนะครับข้างละสองจุดก็คือหนึ่ง แล้วก็สองนะครับที่มีลูกยางนี่ นะข้างละสองจุด ก็ต้องรื้อตัวนี้ออกเบิ้งนะครับเนาะ ต้องรื้อเพลาขับออกซ่อม คาดว่าอาการน่าสิหายก็ลองเบิ้งครับนะครับแก้ไขเบิ้ง สำหรับท่านใดหรือว่าเพื่อนเพื่อนมี อ่ารถรุ่นนี้ครับ อ่า Mazda Protege นะครับ นะเกิดอาการแบบเดียวกันกับลอง ถอดซ่อมเบิ้งครับนะ ก็ต้องไปหาสร้างยากครับถอดง่ายๆนะฮะ อ่าก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก็แล้วกันครับไว้พบกัน กับคลิปหน้านะครับ ก็สิพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆก็แล้วกัน ขอบคุณครับ